แค่ที่ติเกียบทางหดินทางสายนักท่องเที่ยวภายในจากต่างประเทศและภาษาสนุนบรรดาเท่าภายในแกะศสิรรมีทีนักที่เด็ดฮับเป๊กนักประเจ้าในนาำประทานจัดงานมาฮักกรรมศึกษาประจำปีสองพันสิบสามของทีท่ติดเทียบแถงข้าวโตบรรดาซื่อมวลสุน,สนบรรดาทางดินทางสายนักท่องเที่ยว ภายในและตามระเกศเพื่อทราบต่อเรื่องการนี้แควนซรีเป็นแควนึงที่ตั้งอยู่ภาคเหนือโซโคโปลาและเป็นแควนเดียวที่มีประสาทคอนซ้างลายตมูถ้าเก็บใช้แควนอื่นๆในโซโครปลาโดยเหตุนั้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์ทักซา้างเราให้สุดขันและทำเป็นการซื้อต่อโอปักภาษาวัฒนธรรม นี้ของประเฏิบัดีงามและวิธีการดำรงชีวิตของประชาชนลาวบรรดาเผาที่ติดพันธทับซ้างมาแต่อดีตการให้หนยนคงตัวเล็ดดูทับประชาชนลาวเอาเบาหลงเบ้าสะโพประชาชนสาวแคว้นสุรินทร์จึงได้พบเหตุการจัดงานมหากรรมบุญสร้างนี้ขึ้นในแต่ละปีสำหรับการจัดงานมหากรรมบุญสร้าง แตในปีในปีโซ่างนี้ถือว่าเป็นครั้งที่16ห้องประหาจะได้จัดเป็นงานใหญ่ซึ่งประกอบก,ก,ก,กิจกรรมตาม่างๆเพื่อให้บรรดาทานได้มาเที่ยวมาชมโดยเฉพาะเป็นการบางสแสดงและจําหนายสินค้าหน,นาึ่งหนผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรกรรมหัตถกรรมอุตสาหกรรมผณเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ของทรงทพนภายในเว การแขงและสินค้าต่างๆจากประเทศไกลเคียงซึ่งจะเริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่13กุมภาพันธ์2563เป็นต้นไปในวันที่15และ16กุมภาพันธ์2563นี้จะเป็นพิธีซ้อมใหญ่และวันที่17กุมภาพันธ์2563คณะพริซรเจ้าอานบุญพอปเราจะได้จ้ดพิธีเฮ็ดบุญตกบาร พุทธผูสนให้้สงคือโอกาสนี้ส่นส่วนพ่อแม่ประชาชนบรรดาแขกนักท่องเที่ยวทางภายในและตางประเทศเข้าวมพิธีจัดบุญดัการนี้ด้วยสำรับพิธีเพื่องานเป็นทางกการแมนจะจัดในวันที่ส8ปกุมภาพัสธง2รีสามเก็นต้นไปจนถึงวันที่20กากุมภาพัสธง2รีสาม โดยจะมีสร้างเข้าวง้งหมดจำนวน75สิตัวส่วนกิจกรรมหลักของการทำงานเมนจะเน้นกิจกรรมที่หลากหลายที่ทันกับสร้างและการอนุรักษ์สร้างโดยเฉพาะการแสดงของสร้างของมุพิธีบาซิสุขวัลสร้างการให้อานารสาร้างที่สร้างสมือนและกระบวนการสแสดงศิลปะวรรณคดีห้องมันสุ ละการแสดงค้องแป๊บเผา,ายัดแกล้งมีกีฬาด้วจอของโองอันตรายานากาศพรงนี้ในเทลบันค้องเทลาริยาการจ้งางงานเมนจะได้มีกิจกรรมท่องเที่ยวเ่นธรรมศาสตร์ที่สวยงามและบอลพักแบบโฮมสเตย์ที่สัมผัสกับบรรยากาศธรรมศาสตร์การแสดงวัฒนธรรมของประศุนแป๊ะเผาที่เป็นเอกลักษณ์ คงสาวแกล้งซิมบูรีสำหรับแต่ละคืนจะมีการครบงานการสแสดงคอนเสิสร์ตในศิลปะวรรณคดีจากภาสส่วนตา่างๆและการ,รอื่นๆซึ่งหลายเรียอจะแจ้งตามตารางทันว่าอทางฐาทุและทานกราพเชียงคูกันนั้นแกล้งซิมบีกองผูเขาก็าาได้มีการอุม,มด้านการบริการนั้นการ้า,านอาหารบนผภเสาว และสถานที่บริการท่องเที่ยวต่างๆให้มีความสะอาดปลอดภัยและได้เอาใจใส่กวดการควบคุมราคาสินค้าให้มีความเหมาะสมเพื่อตอบสนองให้แก่แค่และบรรดานักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวมาส่ใน,นในนามห้างกำมือซาวข้อยวาในคันนี้ในโอกาสที่มีความหมายสำคัญน,นี้ตามหน้าองค์การควบคุมแารท่องเที e, ่ยและในานามประธานคณะอภิธิ์ จงานห้ากกสร้างประ2023ข้าพเจ้าขอถือโอกาสนี้ขอเสิญสวนบรรดาทางแคทมีเกตท่านหนงท่านใสบรรดาทางนักท่องเที่ยวจากภในและต่างประเทศเข้ามาเที่ยวพร้อมกันเป็นเจ้าการรักษาคอามสงบพลอภัยและมาส่งงานหากรรมรสร้างดูแกลสรีุกประการตามกำหนดเวลาและการางขั้งนี้สุดท้ายนี้ขอยังขอมา แค่ทำภายในในต่างประเทศที่จะเดินทางมาพึ่งทานมากกับมงสร้างเอาเจใส่ยปฏิบัติมาตรการป้องกันพยานโควิดสิบเก้าในรดับระกับนี้ด้วยขอแสดงความขอบใจ